สวัสดีค่ะป้าแดงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาติดตามแนวทางความฝันกับป้าแดงค่ะ ดอกไม้มีหูงามเนาะ ดาวเรื่องดี <laughs> เรื่องอ้อยห้อยเลย ฝันจังไรปะ
ฮ้วย ข้อยก็ฝันว่า อั่น มันเป็นคือสมัยเก่าสมัยก่อน สมัย อั่น พ่อสมัยแม่เรา สมัยโบราณว่าซั้นสา
ค่ะ
ข้อยก็ยามมื้อเช้ามาข้อยก็ได้กระบุงข้อยก็พายลงไปนาแหล้วล่ะ ข้อยว่าสิไป อั่น หาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเบิ่งไร่เบิ่งนาก่อนนะ
กระบุงนี่สิคล้ายๆกระตาคือคู่มือนี่เนาะ
เอากระบุง กระบุงสมัยแต่กี้
มันสิเป็นตรงลงเนาะ
อือ กระบุงน้อย อั่น พายไปแหล้วผู้เดียว ไปแล้วก็ อั่น ไปเห็นงูใหญ่ ไปเห็นงูใหญ่นั่นลัดทาง ข้อยก็ย้านแหล้วบัดข้อยก็ยืน
เป็นเป็นเป็นงูหยัง
จักมันงู งูอิหยังบ่รู้จัก งูตัวบักใหญ่ตัวนี้คืองูเหลือม เป็นลายบักใหญ่หม้องโก้งเม้งเก้งเลย มันก็ยกคอใส่ข้อยบาดนี้ ยกคอใส่ข้อย โอ๊ย ผู้ข้าย้านแล้ว ข้อยก็ว่า ย่อมือใส่
จนได้นบมือ
ย่อมือใส่อย่าเฮ็ดหยังผู้ข้าเด้อ บาดเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังได บาดเพิ่นก็เลื้อยเลื้อยมาเพิ่นก็มาเกี่ยวข้อย มาเกี่ยวข้อย เกี่ยวข้อยหอมข้อยกดว่า
อ๋อ งูหอมคนเนาะ
อืม บาดนี้เพิ่น เพิ่นก็ อั่น เพิ่นก็ส่ำนั้นได เพิ่นก็เลื้อยออกหนีไป
ในความฝันย้านบ่
ก็ย้านแหน่บ่ย้านแหน่ก็ย้านอยู่หั้นแหล้วล่ะงูตัวบักใหญ่เนาะ ไผสิบ่ย้าน ย้านก็อดเอาติบาดนี้
เพิ่นบ่กัด
เราก็ อั่น ย่อมือไหว้เพิ่นแหละเนาะ
ค่ะ
ย่อมือไหว้เพิ่นแล้ว ขอเพิ่นเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังเราหั้นนะ เพิ่นก็มาเกี่ยวข้อย เพิ่นก็มาหอมนำหมู่นี้หมู่นี้หอมนำแก้มนำหยังหมู่นี้เพิ่นก็
หอมคือคนหอมนี่บ่
อื้อ คือคนกอดกันเกี่ยวกันนี่ล่ะ อั่น เพิ่นก็ค่อยค่อยเลื้อยไปของเพิ่น โอ้ย ข้อยก็มีแรงเบิดเอาโลด
บัดเพิ่นออกไปนะ
บัดเพิ่นออกไป เพิ่นก็ไปเลยบัดนี้ข้อยก็
เออ เป็นตาย้านเด้อ
ย่างไปเถียงข้อยแหล้วบาดนี้ ก็ไปพ้อพ่อใหญ่ลี พ่อใหญ่ลีนั่นเพิ่นเอาซี้นเอาหยังมาให้ข้อย
หลายบ่
ก็หลาย หลายแหน่อยู่ เพิ่นว่าหิ้วมาหลายบ่ได้เพิ่นว่า มันหนักเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ เพิ่นว่าเพิ่นหนัก
แม่นเพิ่นก็ อั่น เลา อั่น พ่อใหญ่ลีเลาก็ตายไปแล้วเนาะ โดนแล้วเนาะ
เพิ่นตุยไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
จักสิ เออ จักสิว่าจั่งใดก็ฮอดแต่บ่ได้เว้ากันบ่ได้คุยกัน เลาเอาอันนี้มาให้เลาก็หันหลังกลับไปย่างไวไวหนีไปลาว ไปหนีไปเลย บ่ได้ อั่น เลาก็เว้าเท่านั้น
โอ้
เลาก็เว้าเท่านั้นล่ะ
ก็หนีเลย
เลาเอานั่นมาให้เรา เอาเนื้อเอาหยังมาให้เรา เลาก็หันหลังกลับย่างไวไวไวไปทางของลาวเลยล่ะ
ได้ถามแล้วบ่ว่าถามเลขถามหยังนำเพิ่นบ่
ก็บ่ได้ถามแหล้วล่ะ
บ่ได้ถามเพิ่น
บ่ได้ถาม
ค่ะ แต่ว่าฝันว่างูเลื้อยนี่เนาะงูเลื้อยนี่ตีเป็นตัวเลขตีเป็นตัวใด
ฮ้วย งูเกี่ยว เกี่ยวมันก็เป็นเก้าแหล้ว งูเกี่ยว
เกี่ยวเป็นเก้าเนาะ
อืม
เกี่ยวเป็นเก้า
เก้าหนึ่งติล่ะ
งูตัวหนึ่งจั่งซี้บ่
โอ้ย ก็เก้า อั่น เกี่ยวแม่ใหญ่ก็สิเป็นหนึ่งตั่ว คนผู้หนึ่ง ผู้เฒ่าสิแปลว่าจั่งใดซั้น มันแฮ่งบ่รู้แปลเลข
เป็นหนึ่ง
อืม
หรือว่าเป็นสี่ก็ได้เกี่ยว เพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะ
แม่น
มักบ่
หือ
มักบ่เก้า
มัก
เก้าหนึ่งสี่หรือว่าเก้าสี่หนึ่งสิเอาไว้ไส
เอาไว้ไสก็ได้
เก้าหนึ่งสี่เนาะ
แล้วแต่ผู้เพิ่นมักแหล้ว
ค่ะ แต่ว่าผู้ที่เพิ่นเอาเนื้อมาให้นี่ เพิ่นตุยไปแล้วนี่
ฮ้วย
เพิ่นอายุจักปี
เท่าใด
ผู้ที่ว่าฝันว่าเพิ่นเอาเนื้อมาให้
นั่นล่ะ จักเท่าใดล่ะ
บ่รู้อายุเพิ่นเนาะ
บ่
บ่รู้อายุเพิ่น
ซี้น ซี้นมันก็เป็นสี่
ซี้นก็เป็นสี่
อืม ซี้นก็เป็นสี่แหล้ว คนเป็นสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
คนตายมันเป็นศูนย์
อืม
คนตายมันเป็นศูนย์
เนื้อเป็นสี่
อืม ซี้น ซี้นมันก็เป็นสี่อยู่แล้วตั่ว
คนตุยไปแล้วเป็นศูนย์
อืม
สองตัวสี่ศูนย์เนาะมักตัวใดแฮะ
โอ๊ย สี่ศูนย์
มักสี่ศูนย์
มักสี่ศูนย์
อืมฝันว่าเพิ่นเอาเนื้อมาให้เนาะ
แม่น
เนื้อนี่ก็เป็นสี่แต่ว่าเพิ่นตุยไปแล้วก็ตีเป็นศูนย์แต่ว่าบ่รู้อายุเพิ่นเนาะ
บ่รู้อายุเพิ่นแหล้ว อยู่นำกันมาตั้งแต่ใดแต่ไร ก็ตาย เลาก็ตายมานี่โดนแล้วเนาะ
ค่ะจำบ่ได้เลขมักก็คือสี่ศูนย์เนาะตีออกจากงูรัดงูเกี่ยวนี่ก็เก้าหนึ่งสี่
นั่นแหล้วล่ะ มักเบิดซุโตนั่นล่ะ
มักเบิด
มักเบิดซุโต
ค่ะ เรื่องราวความฝันของป้าแดงมีแนวเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
บ่มี ยายก็ฝันเท่านี้ล่ะ
ฝันบ่ยาวเนาะ
ฝันบ่ยาว
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะป้าแดงค่ะ
จ้า
เก้า หนึ่งสี่ค่ะ เก้าหนึ่งสี่ป้าแดงเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นงูใหญ่สู้ข้อขึ้นป้าแดงย่อมือนก ลัดเกี่ยวหอมป้าแดงค่ะ ป้าแดงเพิ่นตีงูเป็นเก้า ตีป้าแดงเป็นหนึ่ง น้ำผู้หญิงป้าแดงเอาสี่เข่าค่ะ เก้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์ป้าแดงเพิ่นฝันเห็นคนตุยไปแล้วค่ะ เอาเนื้องัวมาให้เพิ่นตีเนื้อเป็นสี่ ตุยเป็นศูนย์ สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกเก้า ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โชคโชคมันหมาน ลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของ ป้าแดงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ